สวัสดีค่ะ JK โนมานำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ชมนะคะ แปลงนี้สำหรับพื้นที่ในบริเวณของตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นที่ดินโฉนดคุดแดงนะคะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะ เรียกกันได้ว่าเป็นที่ดินพร้อมบ้านที่ราคาถูกมากๆเลยนะคะทุกท่าน นี่เลยนะคะ แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ขนาด 1 งานค่ะ ที่ดินโฉนดพร้อมบ้านนะคะ วิวท้องทุ่งนาค่ะทุกท่าน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ อยู่ใกล้กับวัดป่าเรไรวรวิหาร เป็นวัดขึ้นชื่อชื่อดังของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยค่ะ หรือเรียกว่าวัดประจำจังหวัดเลยก็ได้นะคะ และอยู่ใกล้เส้นทางไหว้พระเก้าวัดค่ะ อยู่ใกล้บิ๊กซี โรบินสัน และสถานที่ราชการอื่นๆ รวมถึงตลาดและโรงเรียนต่างๆด้วยนะคะ ราคาของบ้านแปลงนี้เพียงแค่ 850,000 บาทเท่านั้น ราคานี้พร้อมโอนเลยค่ะ เป็นบ้านมือสองนะคะ มีเพื่อนบ้านเดินทางสะดวก สิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ โทรคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม นัดชมพื้นที่จริงด้วยตนเองกันก่อนได้เลยนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้นนะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ